คุณผู้ชมครับประชาชนเฮลั่นแหละครับศาลปกครองกลาง มีคำพิพากษาแล้วค้างค่าปรับใบสั่งจราจรต่อภาษีต้องได้ป้ายวงกลมครับ เพจคนล้านนาครับ ได้เผยข้อความว่าประชาชนเฮลั่นศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาแล้วค้างค่าปรับใบสั่งจราจรต่อภาษีต้องได้ป้ายวงกลมโซเชียลก็แชร์กันว่อนละครับชี้นายทะเบียนไม่มีอำนาจที่จะชะลอการออกป้ายหรือแค่ออกใบแทนให้พร้อมสั่งขนส่งจ่ายค่าสินไหมให้กับผู้ฟ้องด้วย งานนี้ขนส่งเหนื่อยครับโดนคำตำหนิเพียบแต่ตำรวจลอยตัวศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาตามคดีหมายเลขดำครับ ที่ลงไว้ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกี่ยวกับการต่อภาษีรถยนต์ที่ค้างค่าปรับใบสั่งตามกฎหมายจราจรแล้วนายทะเบียนกรมการขนส่งทางบกไม่ออกป้ายทะเบียนวงกลมให้โดยส่งมอบแค่ใบเสร็จชำระค่าภาษีประจำปีและก็ประทับตราว่าใช้แทนเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีไม่เกิน สามสิบ วันให้แทนพร้อมเอกสารที่ปริ้นจากเครื่องคอมพิวเตอร์แสดงรายละเอียดข้อมูลการกระทำความผิดตามกฎหมายจราจรโดยอ้างข้อตกลงที่ทำขึ้นระหว่างสำนักงาน สำนักงานตำรวจแห่งชาติกับกรมขนส่งทางบกเพียงฝ่ายเดียวเป็นการละเลยและก็ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์และก็วิธีการของพระราชบัญญัติการจราจรทางบก ดังนั้นจึงไม่มีอำนาจในการชะลอการออกป้ายภาษีวงกลมให้กับเจ้าของรถที่ค้างชำระค่าปรับจราจรทั้งนี้ศาลยังสั่งให้กรมการขนส่งทางบกจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้แก่ประชาชนผู้ฟ้องคดีด้วยแหละครับนะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ไปจ่ายนะครับค่าปรับนะจราจรก็สามารถที่จะต่อทะเบียนได้นะครับ